ก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เอ่อ channel ที่ทุกคนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบเอ่อเห็นผ่านๆด้วยค่ะ ก็หนูจะแนะนำตัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ หนูก็ชื่อเล่นชื่อชานมนั่นเองค่ะ ก็นี่ก็คือ channel สำรองจากเอ่อ Lily Baydex นั่นเองค่ะ ก็ปกติหนูก็โพสต์เรื่องเอ่อเกมอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าใน channel นี้ก็จะเป็น channel ที่พิเศษมากค่ะ ก็ใน channel นี้หนูก็จะมาโพสต์เรื่องเกี่ยวกับพระเยซู แล้วก็เรื่องราวเอ่อฝูงชนคริสเตียนหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคริสเตียนเนี่ยค่ะ ก็ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการทรงเรียกของพระเยซู ถือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐกันนะคะ เธอได้รู้ไหมว่าในพระคัมภีร์มีบอกไว้ว่าพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าภูเขาและสัตว์ต่างๆ รวมถึงมนุษย์ด้วย พระเจ้าก็ยังสร้างเธอและสร้างเรามาอย่างดี ตามพระฉายของพระองค์ หมายความว่าพระเจ้าดียังไง พระเจ้าก็สร้างเรามาให้ดีอย่างนั้น ในสมัยก่อนมนุษย์อยู่กับพระเจ้าด้วยความรักและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีความทุกข์และไม่มีความตาย แล้วต่อมามนุษย์ก็ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า จึงทำให้มนุษย์ได้แตกแยกออกจากพระเจ้า เมื่อมนุษย์ได้แตกแยกออกจากพระเจ้านั้น มนุษย์ก็จะพบเจอปัญหาต่างๆมากมาย ซึ่งพระเยซูเสด็จมาบนโลกนี้เพื่อมาตายไถ่บาปให้กับเรา พระเยซูทรงตายบนไม้กางเขน และในวันที่สามก็ได้ฟื้นขึ้น ในพระคัมภีร์ก็มีบอกไว้ว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป และมีทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ ก็คือการเชื่อในพระเยซูคริสต์ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นจะได้รับความรอดแล้วก็จะมีชีวิตนิรันดร์ หมายความว่าวันหนึ่งวันใดที่เราจะต้องละจากโลกใบนี้ เราจะละจากโลกนี้เพียงร่างกาย แต่จิตวิญญาณของเราก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ ในวันนี้พระเยซูก็มาเคาะที่กลางประตูใจของคุณ คุณอยากลองมีประสบการณ์กับพระเยซูไหมคะ Good decision ค่ะ ให้เราสารภาพบาปด้วยกันนะ พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์แสนดี ในวันนี้ลูกรู้ว่าลูกเป็นคนบาป บาปทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ที่ลูกได้ทำลงไปนั้น วันนี้ลูกขอสารภาพความผิดบาปนี้ และขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองชีวิตของลูก นับแต่นี้เป็นต้นไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชื่อของคุณก็ถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตบนสวรรค์แล้ว นับแต่นี้คุณมีสิทธิในการอธิษฐานกับพระเจ้า โดยลงท้ายด้วยว่าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ ก็ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เออจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมติดตาม Renew Gen ด้วยนะคะ สปอนเซอร์ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เอ่อให้เวลากับพระเยซูคริสต์นะคะ ก็เอ่อ
อาเมนฮาเลลูยาขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ ทุกวันนะครับมาบทที่สิบแปดข้อที่สิบสอง
อาเมนค่ะ พอ